เอานะครับผมนะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel TNT Channel ด้วยนะครับผมนะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะเป็นแนวสอนสร้างอะไรต่างๆนานานั่นเองนะครับผมนะฮะ เอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิว Add-on นั่นเองนะครับผมนะฮะเป็น ปีศาจกล่องนั่นเองนะครับผมนะฮะก็วิธีการสร้างก็เหมือนกับ golem เลยนะครับผมนะฮะแต่ผมไม่แนะนำให้สร้างในโหมด Survival นะซึ่งมันจะโจมตีแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็แม่ง ดู <laughs> ไม่มีขาสองขาออกมาอย่างนี้ด้วยนะฮะก็มีปากนะโอ้โหดูลิ้นมันเฮียในเช้าผมนะซึ่งผมจะลองเอาพวกซอมบี้มาดูนะว่ามันจะ ทำการ ตีกันหรือเปล่าในเช้าผมนะ ตีเปล่าวะ ไม่นะแต่ซอมบี้ตีโอ้ยสวนเว้ยมีสวนมีสวน <laughs> เฮียอย่างโหดในเช้าผมนะซึ่งถ้าเราฟังดีๆนะมันจะได้ยินเสียงกล่องเลยนะฮะเนี่ยในเช้าผมนะก็เวลาฆ่ามันเราจะได้ประมาณไม่ใช่ได้ประมาณเราจะได้เพชรในเช้าผมนะหรือเปล่าวะ ผมฆ่ารอบแรกมันได้นะฮะ โอเคผมจะทำการฆ่ามันในเช้าผมนะ มาแล้วนี่นะฮะก็จะได้เพชรกับกล่องนั่นเองในเช้าผมนะเป็น zombie head นะฮะนี่ในเช้าผมเป็นกล่องนะฮะก็ เรามาดูตอนที่เราปรับโหมด Survival ดูนะว่ามันจะตีแรงขนาดไหนในเช้าผมนะ ก็สำหรับลิงก์โหลดนะจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยในเช้าผมนะโอเค นะฮะ แม่งดูท่าไม่โคตรโหดเลยดูดิชิบหายละ ปรับโหมด Survival แป๊บ โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย แม่งตายเลยสัตว์สองที สองทีนี่ก็รู้เรื่องเลยในเช้าผมนะ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรโหดเลยในเช้าผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะยังไงฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมในคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายโอ้โหไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบายสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe ตรงกลางนี่เลยนะครับผมที่เป็นรูปโลโก้ของผมนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของผมนะสามารถดูได้เลยนะครับผมซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ไปดูกันเลย